ว่าเห็นเบอร์สองเบอร์ว่ะ ว่าไกลโทรหาอยู่บ่จักได้ว่ะ
ครับนี่ฮอดบ่
โลนึงนั่นละ
โลหนึ่ง ไปครับ
หน้าฮ้อนมันออกดอกดี หน้านี้ออกดอกบ่ดีดอก
เอาเลยครับเลย
ดอกก็บ่ใหญ่ยามนี้
เลย
ยามนั้นดอกมันสิขาว
ครับเต็มเลยนะครับ
ต้น อู้เต็มเลยแหละเก็บนี่ยืนอยู่หม่องเก่าเก็บอยู่หั่น
เอาเลยครับ เขาเก็บแต่ดอกจุ่มๆนี่เนาะครับ
ดอกบาน
ดอกบาน
บ่แม่นดอกที่มันขาวมันขาวดอกขาว
ครับ ขาว
ดอกขาว
ยังพวกนี้ก็ยัง
ยังอ่อน
ยังอ่อนนะครับ
นี่กับมืออื่น
ครับ
อื่นหรือมือฮื้อพุ่นล่ะตัวนั้น เขาสิเก็บดอกขาวนะ
ครับ
ดอกเหลืองนั้นบ่ทันได้แก่จัด ก็ตอนนี้ผมปลูก170กว่าต้นครับ
170กว่าต้นกี่ปีแล้วครับนี่
เพิ่งได้ปีเศษ
ปีเศษนะครับ มียอดสั่งหลายบ่ครับผม
ๆก็หลายอยู่ครับมีหลายอยู่
ตกเฉลี่ย มือเท่าไหร่ครับ
มือหนึงก็หลายอยู่ตลาดต้องการแต่ว่าคือผลผลิตของเรามันก็บ่เต็มที่นะ
ครับ
บ่เต็มที่
ครับ
ก็บ่สามารถที่ส่งให้แม่ค้าเขาได้หลาย
ครับ เก็บได้มือจักโลครับของเรา
ของเราตอนนี้โดยเฉลี่ยกับบ้านมื้อละโลครับ
มือละโลเฮาจำหน่ายโลละ
โลหนึงก็300ถึง400ประมาณ
ครับ
นะครับ แล้วแต่
ครับ
อยู่เที่ยงหาบ่ายก็ได้อยู่
ครับ
แต่ถ้าเป็นหาสงกรานต์นี่ต้อง10โมง9โมง10โมงเริ่มเลย เพราะอากาศมันร้อนมันบานไว้เด้มันขาวเร็ว
ครับ ครับ ครับ
มันสิเขียวตลอด
ครับ
บางคนปลูกธรรมชาติปลูกไว้ก็เหลืองแอดแมดแล้วบัด
ครับ
ดินเฮาต่ำ
ครับ
ค่อยต้องยกแป้งขึ้น
ครับ
ถ้าบ่ยกแป้งขึ้นนี่เก็บนี่แถวเดียวนี่คุหนึงคุหนึง
โอ้
6โล7โลเนาะ
ครับ นี่
ส่งเขาแล้วก็แล้ว มือใหม่มาก็เตรียมตัวอีกคือเก่า
ฮะ
ได้เวลา เก็บเวลาแดดได้นี่ปกติเขาเก็บช่วงเช้า
ช่วง
10 โมง
ครับ
<coughs> ช่วง10 โมง เป็นหยังจังเอาสแลนมากาง มันแดดแง่ๆน่ะข่อยเก็บข่อยสิเอาสแลนกางไปเรื่อยๆ
ครับ
หน้านี่ดอกสิบ่สวย
ครับ
หมดดอกบ่ใหญ่
400 500
ประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็เป็นค่าใช้จ่าย
ครับ โอเค
เนี่ยบ่มีพอเสร็จเลยเนี่ย
ใส่รถไถบ่ครับหรืออะไรครับ